ค่ะก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วันนี้สังคมโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายค่ะ มีความท้าทายเกิดขึ้น เทคโนโลยีเองเข้ามามีบทบาทอย่างสำคัญมากๆในชีวิตประจำวันของพวกเรา การติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วขึ้น ประกอบกับวันนี้มีการทำธุรกิจข้ามประเทศ เครื่องมือทางการเงิน ตราสารทางการเงินออกมาอย่างมากมาย วันนี้เรากล่าวได้เลยค่ะว่าโลกวันนี้เป็นโลกไร้พรมแดนเป็นการก้าวสู่ Digital Transformation วันนี้สังคมในปัจจุบันจึงต้องการเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ สังคมของการแสวงหาองค์ความรู้ ทักษะต่างๆ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้เปลี่ยนและก้าวเข้าสู่กระแสหลักของยุคดิจิทัล เพื่อตอบสนองความต้องการทางการศึกษา เพื่อให้การบริหารธุรกิจมีคุณภาพ เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรม ธรรมาภิบาล ทั้งธุรกิจในระดับประเทศและระดับนานาชาติค่ะ ตลอดระยะเวลาเกือบ สาม ทศวรรษ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรามุ่งเน้นความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยการผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นผู้นำทางความคิด พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงและชี้นำภาคธุรกิจไทย จึงได้มีการออกแบบหลักสูตรให้มีความหลากหลายค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด โดยหลักสูตรจะสร้างองค์ความรู้ให้กับนิสิตในทุกๆศาสตร์ของการบริหาร ไม่ว่าจะมีทั้งระดับปริญญาตรี ระดับปริญญาโท และระดับปริญญาเอก นอกเหนือจากนั้นแล้ว คณาจารย์ของเราได้นำองค์ความรู้ทางด้านการวิจัย ทางด้านของบริการวิชาการ มาผสมผสานเข้ากับหลักสูตรของคณะบริหารธุรกิจ
ในหลักสูตรของคณะบริหารธุรกิจระดับปริญญาตรีนะคะ หลักสูตรแรกก็จะเป็นหลักสูตรบัญชีบัณฑิตนะคะ อีก สี่ หลักสูตรก็จะเป็นหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตนะมี สี่ สาขานะคะ อันแรกก็จะเป็นบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการเงิน บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการการปฏิบัติการและเทคโนโลยี และสุดท้ายก็เป็นบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการตลาดค่ะส่วนอีก สอง หลักสูตรก็เป็นหลักสูตรนานาชาตินะคะ อันแรกเลยเรียกว่า บี บี เอ นะคะ Bachelor of Business Administration เป็นหลักสูตรกลางนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นหลักสูตรที่เน้นทางด้านการตลาดก็เป็น Bachelor of Business Administration in Marketing ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมี สอง หลักสูตรนานาชาติ แล้วก็ ห้า หลักสูตรภาษาไทยค่ะ
ในส่วนของฝ่ายพัฒนากิจการนิสิตเราจะมีส่วนงานหลักๆอยู่ด้วยกันสามงานนะครับงานที่หนึ่งเป็นเรื่องของทุนการศึกษา งานที่สองจะเป็นเรื่องของการฝึกอบรม แล้วก็งานที่สามก็เป็นเรื่องของการทำกิจกรรมของนิสิตครับ คณะบริหารธุรกิจมีทุนการศึกษาให้นิสิตจำนวนมากครับทั้งทุนขาดแคลนทุนฉุกเฉินทุนเรียนดีทุนพังงาใต้ร่มนนทรีและทุนโควิดที่เราได้เคยจ่ายให้กับนิสิตไปนะครับ ในเรื่องของการฝึกอบรมครับทางคณะบริหารธุรกิจมีการฝึกอบรมให้กับนิสิตจำนวนมากครับเช่นการฝึกอบรมในเรื่องของ presentation skill ฝึกให้นิสิตมีทักษะในการพูด โทอิก นะครับฝึกให้นิสิตได้มีความสามารถในเรื่องของภาษาอังกฤษเรามีการฝึกอบรมให้นิสิตนอกสถานที่ครับให้นิสิตไปดูงานกับบริษัทชั้นนำของประเทศไทยจำนวนมากครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็น กิจกรรมเสริมทักษะนะครับก็ได้แก่กิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับกิจกรรมเรื่องของจริยธรรมกิจกรรมทางด้านวิชาการนิสิตสามารถเลือกกิจกรรมได้แปดกิจกรรมตลอดระยะเวลาสี่ปีที่นิสิตได้ศึกษาอยู่ในคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
หลักสูตรบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการเงิน มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และทักษะด้านการเงินที่ทันสมัยและรอบด้าน สามารถปฏิบัติงานทางด้านการเงินในองค์กรภาครัฐและภาคเอกชน มีพื้นฐานความพร้อมเข้ารับการประเมินเพื่อรับใบอนุญาตทางการเงิน การเรียนการสอนนะครับ มุ่งเน้นให้นิสิตนำความรู้และทักษะในห้องปฏิบัติการ ไปประยุกต์ใช้ตามสภาพแวดล้อมของการทำงาน หลักสูตรการเงินมุ่งเน้นเพิ่มพูนความรู้จากข้อมูลจริง และส่งเสริมความเข้าใจต่อการบูรณาการนวัตกรรมทางการเงิน และเทคโนโลยีทางการเงิน เพื่อตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
หลักสูตรการจัดการการปฏิบัติการและเทคโนโลยี มุ่งเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี สร้างการเติบโตให้กับธุรกิจอย่างยั่งยืน เราสร้างให้เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ในการปฏิบัติงานจริง ในด้านนวัตกรรมและการออกแบบผลิตภัณฑ์และกระบวนการ การจัดการโครงการโลจิสติกส์ การผลิตและการบริการ เรามุ่งมั่นที่จะเพิ่มพูนองค์ความรู้เกี่ยวกับการบูรณาการเทคโนโลยีขั้นสูง ในการปฏิบัติการและบริการ และสร้างความเข้าใจต่อความท้าทายของสภาพแวดล้อมทางธุรกิจยุคใหม่ เรารวมศาสตร์สาขาวิชาต่างๆ ที่เป็นแกนกลางด้านการปฏิบัติการในธุรกิจ ประกอบไปด้วย นวัตกรรมทางธุรกิจและการแปลงสภาพทางดิจิทัล หรือ Digitization เครือข่ายของวัสดุและกระแสข้อมูลที่สนับสนุนการสร้างระบบนิเวศแบบใหม่ในการสร้างมูลค่าเพิ่ม ห่วงโซ่อุปทานระดับโลกที่ยั่งยืนและนวัตกรรมการบริการที่สร้างความรับผิดชอบและมีจิตสำนึกต่อสังคมมากขึ้น
หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการตลาด ศาสตร์ที่บูรณาการความรู้ทางด้านบริหารธุรกิจ การตลาด และเทคโนโลยีต่างๆ เข้าด้วยกัน มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีลักษณะความเป็นมืออาชีพ professionalism มีความรอบรู้ทางด้านบริหารธุรกิจที่ครบถ้วน หลากหลาย และเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นเพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกอนาคต ได้แก่ P Practitioner เป็นนักปฏิบัติ เป็นนักปฏิบัติบนพื้นฐานทางทฤษฎี ลงมือทำงานด้วยตัวเองเป็น รู้จักการวางแผนก่อนการลงมือปฏิบัติ ไม่ล้มเลิกหากไม่สำเร็จ D Differentiation เน้นความแตกต่าง ค้นคว้านวัตกรรมใหม่ๆ และหาช่องทางการตลาดใหม่ๆ เพื่อนำเสนอสินค้าเข้าสู่ตลาด โดยที่แตกต่างจากช่องทางการตลาดเดิมที่มีอยู่ C. Creativity สร้างสรรค์สินค้าและนวัตกรรมใหม่ๆ ออกสู่ตลาดโลก สามารถที่จะแข่งขันในระดับนานาชาติได้ K. Knowledgeable เป็นผู้ที่มีความรอบรู้ ทันโลก ทันเหตุการณ์และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป ติดตามเทรนด์ทางการตลาดใหม่ๆ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้
หลักสูตรบัญชีบัณฑิต เรามุ่งเน้นสร้างบัณฑิตที่มีคุณธรรม มีความรู้ในระดับสากล สามารถที่จะบูรณาการองค์ความรู้ทางด้านบัญชี ให้เข้ากับศาสตร์ทางบริหารธุรกิจอื่นได้ นอกจากนี้ยังสามารถปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยี และพลวัตทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ
มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิตที่มีลักษณะเป็นมืออาชีพ หรือ professionalism มีความรอบรู้ทางด้านบริหารอย่างหลากหลาย ครบถ้วน และเสริมสร้างทักษะที่จำเป็น ได้แก่ Foundational Literacy ทักษะขั้นพื้นฐานที่จำเป็นต้องใช้ เช่น ด้านการใช้ภาษา การคำนวณ การใช้เทคโนโลยี การเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและวัฒนธรรม และวิธีการเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งนับเป็นทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิต Competency ทักษะที่ต้องนำมาใช้ในการจัดการกับปัญหา เช่น ทักษะสำคัญที่ใช้ร่วมกันในการวิเคราะห์ปัญหาให้ถูกจุด สร้างวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งสื่อสารและทำงานร่วมกับผู้อื่น เพื่อแก้ไขปัญหานั้นให้สำเร็จ Character Quality ทักษะที่ต้องใช้ในการจัดการตัวเองกับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เช่น ความอยากรู้อยากเห็น การริเริ่มสร้างสรรค์ ความพยายามในการบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสังคมและสภาพแวดล้อม และความเป็นผู้นำ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกการทำงานในอนาคต
Welcome B B A students to Kasetsart Business School, and many congratulations for all of you to be here. Bachelor of Business Administration's International Program is a three point five year program at Kasetsart Business School. There are two majors, Finance and Business Administration. During the first two years, both majors study the same core subjects for running business, which includes finance, accounting, marketing, management, and operation management. On the third and fourth year, finance major would study finance professions related subjects such as derivative, portfolio management, international finance, and financial planning and control. The graduates can work in financial related fields like security analysts, investment banker, fund managers, and financial consultant. For business administration's majors, the student would study business-related subjects, for example, accounting information system, entrepreneurship, family business management, hotel management, and tourism management. After graduations, you can be the entrepreneurs doing the startup with the popular jobs nowadays, or you can improve your family business with your knowledge. After completing the third year, the students have to do the internship that would take approximately a few months. This would help them to get working experience before graduations. Furthermore, B B A International Programs provide scholarship for the top three students with the highest G P A in each year. During the studying here, you will meet our lecturers who specialize in their fields, see practitioners who have more experience from both domestic and overseas. In addition, you can use our study room for doing activities, assignments, and relax. I hope you enjoy time here in terms of study with your fellow students, accessing the wonderful with academic staff, finding out what support is available for you from our supporting staff. I wish you every success in your study B B A International Program, Kasetsart Business School. Best of luck.
K U B I M International Marketing Program, Kasetsart University. K U B I M's commitment are to provide each student with training, knowledge, and expertise needed to become a successful marketing careers and to contribute to a global economy. Being student at K U B I M is so much more than just acquiring knowledge. Studying at K U B I M will give you the opportunity to explore, to gain experiences, and to develop your professional skill that you will need in the future. In here, we offer many excellent selections of marketing courses that you will learn from it. Our courses are offered and taught by many industry experts, and you will get benefit from their insights and experiences. Moreover, for students who love, love, love to study abroad, at K U B I M, we offer so many opportunities for students to participate. For example, we have exchange program with many universities from all around the world, or even internships where you can gain practical skills that you can use in the future. Through engaged teaching, research, scholarships, or public services, K U B I M ensures innovative educational initiatives that provide students with the credentials to access a wide variety of professionals, rewarding the opportunity to promote the well-being of society. You will be granted more than qualifications. Our academic programs will prepare you to meet the challenges of a changing world. We want you to find your own places, to expand your global experiences, and to become the future leaders.
นี่คือคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์